สวัสดีครับ สวัสดีมิตร รักนักหาแนวทางทุกท่านนะครับผม วันนี้ผม มาแบ่งปันสูตร ตามปกตินะครับผม ได้ข้อมูลก็มาแบ่งปันมิตรรักนักหาแนวทางทุกท่านนะครับผม วันนี้เรามีสูตรวิ่งบนนะครับผม ชน สองสูตรนะครับ ก่อนจะเข้าหน้านะครับมาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับผมสูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังเพื่อหาเลขฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะ นะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาชม วันแรกนะครับผม โอ้ผมลืมเรื่อง มี ท่านผู้ชมทักเข้ามาว่าผม วาง สาม ตัวสี่ครั้งนะครับผม ว่าผมวางสลับกันนะครับผม อันนี้ผมได้ข้อมูล ตอนตอนหวยออกที่แรกนะครับผม ผมไม่มั่นใจผมก็เลยไป ไป ชมการออก ย้อนหลังนะครับผม ครั้งที่หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดหกสามแปดสามสามหกสามสี่นะครับผมมันก็ตรงกันกับตัวนี้นะครับผม ก็ไม่เป็นไรก็ขอขอบพระคุณที่ บอกแจ้งเตือนเข้ามานะครับผม อ่ะเรามาดูสูตรวิ่งบนสองสูตรนะครับผม งวดแรกนะครับผมชนไปที่เลขสี่นะครับผม ชนได้สี่ตัวเดียวนะครับผมก็ได้ออกห้าสี่สี่นะครับผม ห้าสี่สี่นะครับผม งวดถัดมาชนกันไปที่เลขเจ็ดนะครับผม ชนกันที่เลขเจ็ดนะครับ ผลได้ออกเก้าเจ็ดเก้านะครับผม เข้าไปที่เลขเจ็ดนะครับผม สูตรแรกทำได้หกนะครับสูตรที่สองทำได้สามนะครับผม คือ มันไม่ชนนะครับผม หกสามนะครับผมมันออก ไม่ชนคือออกหกสามเลยนะครับผม ไม่ชนคือออกหกสามนะครับผม ออกทั้งหกออกทั้งสามเลยนะครับผม งวดถัดมานะครับผม สูตรที่หนึ่งทำได้ เลขห้านะครับผม ทำได้เลขห้า สูตรที่สองทำได้เลขเก้านะครับ ก็ งวดนี้ก็ไม่ชนเองนะครับ เข้าไปที่เก้าห้านะครับผม เข้าไปที่เก้าห้านะครับผม งวดถัดมานะครับผมชนไปที่เลขสามนะครับ ชนเลขสามนะครับ ชนเลขสามนะครับผมถ้าไม่ชนน่าน่าจะมีลุ้นนะครับผม แต่มันก็ไม่แน่นอนไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะครับผม งวดถัดมาชนไปที่เลขสองนะครับ ชนไปที่เลขสองนะครับผลได้ออกหกสองหกนะครับผม อันนี้ เลขสามนะขอไป งวดถัดมาชนไปที่เลขแปดนะครับผม ชนไปที่เลขแปดนะครับผม ออกสี่แปดหนึ่งนะครับ สี่แปดหนึ่งนะครับผม งวดถัดมาสูตรที่หนึ่งทำได้เลขแปดนะครับผม สูตรที่สองทำได้เลขห้า แต่งวดนี้ไม่ชนนะครับผม แต่มันเข้าทั้งห้าทั้งแปดนะครับผม เข้าทั้งห้าทั้งแปดนะครับผม ห้าเข้าหลักร้อยนะครับผมแปดเข้าหลักหน่วยนะครับผม คือไม่ชน แต่มาอยู่แต่ แต่ สูตรที่สองมันเข้าหลักร้อยนะครับผม งวดล่าสุดนะครับผม ชนไปที่เลขหนึ่งนะครับผม ชนไปที่เลขหนึ่งนะครับผม ผลให้ออก หนึ่งหนึ่งหกนะครับ หนึ่งหนึ่งหกนะครับ เดี๋ยวเรามาชมงวดนี้ว่ามันจะชนหรือ ต่อไปนะครับ ต่อไป ไม่ชัดด้วย กล้องทำไมเป็นแบบนี้เดี๋ยวขอ เออมันมันไม่โฟกัสแต่เนาะ เราจะใช้หลัก นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับผมเราใช้หลักหลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับผม หลักหน่วยบนหนึ่งครั้งนะครับผม หลักสิบ หลักสิบ ครั้งและหลักหน่วยล่างนะครับผมสองครั้งนะครับผม หลักร้อยครั้งที่ เจ็ดหกสาม ครั้งที่สองนะครับผมอันนี้ข้อสองนะ เจ็ดหกสามหลักร้อยครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกด้วยหกคงที่นะครับผม บวกบวกเลยครับ ครับผม บวกเลยนะครับ หนึ่งบวก หกนะครับผม สูตรก็ตามนี้นะครับผม บวก สี่นะครับผม บวกเจ็ดนะครับผม หนึ่งบวกหกบวกสี่บวกเจ็ดนะครับผมบวกเลขสามนะครับผม บวกสามนะครับผม แล้วก็บวกเลขหกคงที่นะครับผมเท่ากับ ยี่สิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ดนะครับผม สูตรสูตรที่หนึ่งได้เลขเจ็ดนะครับผม วิ่งที่สูตรที่หนึ่งได้เลขเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาเขียนใส่นี่เลย สูตรที่หนึ่งเราได้เลขเลขเจ็ดนะครับผม เลขเจ็ด เดี๋ยวมาดูสูตรที่สองนะครับผม จะได้ตัวไหน สอง สามสี่ห้าเอา อันนี้คือสูตรที่สองนะครับ เราใช้หลักหมื่น บวกกันห้าครั้งนะครับผม บวกกันหน้าห้าครั้งนะครับผม แปดคูณห้าเท่ากับ สี่ศูนย์นะครับเลขศูนย์นะครับผม เลขศูนย์ คือตัวนี้นะครับผมแล้วก็มาบวกหลักร้อยคือเลขหนึ่งนะครับผมหลักร้อยคือเลขหนึ่ง หลัก สิบล่างหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็หลัก หน่วย หลักสิบครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วย หลักสิบครั้งที่หนึ่งขอไป หลักสิบครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับ หลักสิบครั้งที่สองขอไป แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่ ที่สองนะครับ แล้วก็บวกหลักสิบครั้งที่สามนะครับผมแล้วก็บวกสี่คงที่นะครับผม คือตามนี้นะครับผม บวกเลยนะครับผม สี่บวก สามนะครับผม บวกสาม บวก หกนะครับผม บวกสี่นะครับผม บวกศูนย์นะครับ บวกหนึ่งนะครับผม บวกหนึ่งนะครับผม บวกศูนย์นะครับผมเท่ากับ ยี่สิบสองนะครับผม เลขสองนะครับ สูตรที่สองได้เลขสองนะครับผม นะครับไม่ชน ไม่ชนแต่ไม่รู้ว่า มันจะออกหรือไม่ออกนะครับผม เลขสองนะครับ ก็ภาวนาให้มาด้วยกันนะครับผม ก็รอผลก็แล้วกัน ก็ รอผลนะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ก่อนจะตัดสินใจนะครับผม สูตรหวยก็เป็นแค่แนวทางนะครับผม ความน่าจะเป็นนะครับผมไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรนะครับผม ก็ขอขอบพระคุณที่แวะเวียนเข้ามารับชมนะครับผม ก็ ท่านที่เข้ามารับชมก็กด ไลค์กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับผม พอ เปิด การมองเห็นนะครับผมเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับผม สวัสดีครับ